แบรนด์แรกแบรนด์ไทยแบรนด์แรกที่โจ้ใช้นะเชียร์ขาดใจทั้งทั้งที่ทั้งชีวิตนะคะสี่สิบละก็ไม่เคยใช้แบรนด์ไทยเลยเทียบเข้ากับที่ชีแม่แม่ออดีดีออะไรอย่างเงี้ยได้เลย ถ้าเวลาโจ้เลือกเซรั่มที่จะใช้บำรุงหน้าตัวหนึ่งนะคะโจ้เลือกจากคุณสมบัติหนึ่งเรื่องของแบรนด์ยี่ห้อที่เราเชื่อถือนะคะสองคือเรื่องของส่วนผสมส่วนผสมสามารถตอบโจทย์สามก็คือมีรีวิวหรือมีใครที่เคยใช้มานั่นคือสามปัจจัยที่โจ้เลือกจริงๆจังๆนะคะถ้าย้อนกลับไปครีมที่โจ้ใช้ส่วนใหญ่จะเป็นครีมเคาน์เตอร์แบรนด์อย่างที่คุณรู้อะค่ะเคาน์เตอร์แบรนด์ก็แบรนด์ในห้างอะค่ะตัวมอม่าก็ใช้มาตัวเด็กก็ใช้มานะคะหลายใช้มาหลายตัวมากๆแล้วก็ย้ายไปค่ายไปที่ญี่ปุ่นนะคะอย่างเช่นครีมชิชิอะไรแต่บางตัวเนี่ยก็ใช้มาเหมือนกันค่ะและล่าสุดโจก็ไปใช้ครีมที่เป็นครีมเยอรมันนะคะซึ่งเราเชื่อในนวัตกรรมของเยอรมันอยู่ละถ้าถามว่าแบรนด์ไทยโจใช้อะไรไหมต้องบอกจริงๆนะคะว่าโจไม่ใช้เพราะโจกลัวกลัวหน้าพังนะคะสองคือโจไม่ค่อย trust คนที่ผลิตในเท่าไหร่อันนี้คือความจากใจเลยมันอาจจะกระทบใครบางคนต้องขอโทษด้วยแต่วันนี้โจเลือกใช้ครีมครีมนึงค่ะยี่ห้อนี้ นี่ ชัดไหมคะชื่อว่า RUK SKIN นะคะเป็นเซรั่มที่เลือกเอามาใช้นะคะถามว่าทำไมโจ้ถึงอยากกลับมาใช้แบรนด์ไทยทั้งทั้งที่ทั้งชีวิตนะคะสี่สิบละก็ไม่เคยใช้แบรนด์ไทยเลยเป็นเรื่องหนึ่งคือเรื่องของ เราเชื่อถือน้องน้องคนที่เป็นเจ้าของอะค่ะน้องรักที่เป็นคนผลิตอะค่ะเขาเป็นเภสัชกรคิดสูตรเซรั่มหรือเครื่องสำอางหรือครีมในแบรนด์ที่เราแบบเฮ้ยเราเคยใช้แล้วมันโอเคแต่วันหนึ่งเราก็เลยไปถามเขาว่าครีมตัวนี้คืออะไรเพราะเขาส่งคุณสมบัติของครีมตัวนี้ที่ช่วยผิวแข็งแรงขึ้นเพราะผิวแข็งแรงขึ้นนะคะหน้ามันจะไม่หมองและหน้ามันจะแต่งหน้าง่ายเนี่ยถ้าดูใกล้ๆนี่โจ้แต่งตั้งแต่ตอนเช้านะคะแล้วก็มาถึงช่วงสายๆหน้าโจ้ก็ไม่มันนะคะแล้วก็แป้งต่างๆก็ติดนะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งที่รู้สึกได้คือพอเวลาวันไหนที่เรานอนน้อยหรือนอนไม่พอค่ะหน้าเราก็จะไม่ได้โทรมซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเวลาถ้าเราใช้ครีมตัวอื่นนอนน้อยหรือนอนไม่พอค่ะโจ้จะมีเซรั่มช็อกหน้าค่ะเพื่อให้หน้าเราอะขึ้นมาแบบชัดเจนหรือเราต้องพอกหน้าหรือเราต้องมาร์กหน้าเพื่อให้หน้าเติมความสดชื่นขึ้นมาแต่วันนี้ก็ตัวนี้ค่ะ ตัวเดียวนะคะที่เป็นเบสหน้าแล้วก็ตอบโจทย์ในผิวของโจ้นะคะถ้าอยากรู้ว่าหน้าโจ้เป็นยังไงก็อ่ะให้ดูใกล้ๆ แบบนี้นะคะก็ถ้าเชียร์วันนี้ถ้าถามว่าวันนี้ชอบอะไรไหมก็เป็นแบรนด์แบรนด์แรกแบรนด์ไทยแบรนด์แรกที่โจ้ใช้นะคะแล้วก็เป็นแบรนด์หนึ่งที่คิดว่าเลือกใช้ตลอดนะคะแล้วก็เป็นแบรนด์ที่อยากแนะนำให้คุณลองมาลองดูนะคะราคากับสูตรที่เขาที่โจ้รู้จักเขามาเนี่ยโจ้ว่ามันไม่ธรรมดานะคะถ้าเทียบเท่ากับเทียบเข้ากับที่ชีแม่แม่ออดีดีออะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะคะเพราะว่าโจ้พิสูจน์ครีมเซรั่มของเขากับของที่เป็นที่โจ้พูดเมื่อกี้ทั้งหมดมาแล้วนะคะแล้วก็ตอบโจทย์แล้ววันนี้ยังไงก็เชียร์ขาดใจนะคะขอบคุณน้องรักนะคะที่ผลิตครีมดีๆนะคะในราคาที่แบบเกินคุ้มค่ามาให้พวกเราได้ใช้นะคะขอบคุณค่ะ